กูง่วงนอนจังเลยนี่เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Brawl Stars กันอีกแล้วนะผมอยู่กับน้องตัวนี้นะผมหลับอยู่เลยเนี่ย <laughs> ซึ่งน้องเคนะมีชื่อว่าแซนดี้นะฮะสายสนับสนุนนะผมซึ่งตัวนี้เป็น Legendary นะฮะแซนดี้คือ brawler ขี้เศร้าที่มีพลังควบคุมทรายโดยปาก้อนกรวดแหลมใส่ศัตรูนะผมและอัญเชิญพายุทรายมาช่วยเพื่อบังเพื่อนร่วมทีมนะผมโอเคไหนเรามาลองใช้กันดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงนะผมนี่มาลองกันก่อนไหนฮะมันยิงนี่ฮะมันยิงแบบนี้นะผมอ๋อนี่ฮะยิงทรายใส่คู่ต่อสู้นะครับผมโอเค ยิงทรายใส่คู่ต่อสู้ไปปุ๊บ โอ้โหลดช้าพอสมควรนี่แน่นะครับโอ้ทรายแรงหรือเปล่าครับเนี่ยไหนไหนลองดูอีกทีสิยิงทรายไป ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงทรายไปยิงทรายไปนะเออประมาณนี้แล้วก็ไหนลองทำไม่ตายสิครับ ปึ๊บ เออโอ้โห มันจะหายตัวนะผมเออมันจะหายตัวเจ๋งดีนะผมนี่นี่นี่มันจะหายตัวปึ๊บเออมันจะพลางตัวเพื่อนและเรานะครับแม่คู่ต่อสู้เห็นเราและเราก็จะไปยิงมันได้นะโอเคแล้วเราก็เลือกพี่แกมาก่อนเลยก็แล้วกันนะผมไหนอ่าเอาเป็นศึกอะไรดีวะเนี่ยชิงอัญมณีก่อนก็แล้วกันนะผมไปดูกันซิว่าตัวนี้นะครับมันจะโชว์ฟอร์มได้ร่อยแค่ไหนนะผมโอเคเล่นกันเลยครับผมไปมาเริ่มกันเลยละครับในศึกชิงอัญมณีนะฮะ ไหนกูวะเนี่ยอ่ากูอยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นั่นเหรอเออยิงยิงเข้าไปโอ้โหได้อยู่ได้อยู่นะครับโอ้พลังได้อยู่นะครับเออยิงไปโอเคตายไปแล้วเย้ เย้เป็นไงมึงโอเคเก็บไปก่อนนะผมมีอยู่สองอันแล้วตอนนี้ไหนมึงมาตรงไหนแล้วตรงนั้นเหรอมาเลยยิงเข้าไปสิครับยิงเข้าไปสิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่าได้ด้วยตายหาได้ยังโอเคตายหาไปแล้วนะครับผมโอเคพลางตัวไปก่อนเลยฮึบพลางตัวเออพลางตัวแล้วนะครับเราพลางตัวเราพลางตัวอยู่ในนี้มันไม่เห็นเราแน่เลยนะฮะเออพลางตัวไว้ก่อนนี้ยิงเข้าไปสิเรียบร้อยนะครับโอ้มาแล้วมาแล้วอย่าชนอย่าชนกูอย่าชนกูอะไรอย่าชนกูไหนไหนมาแล้วยังอยู่ไหนอยู่ไหนหมดโอ้มาแล้วโอ้โดนชนตายหาไปเลยดีมากดีมากดากมีดีมากโอเคมันตายไปแล้วไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมานี่มานี่มานี่โอเคโดนโดนไปฮึบหลบก่อนหลบอยู่ในนี้หลบอยู่ในนี้เรียบร้อยนะฮะเรานับถอยหลังแล้วถอยห่างก่อนถอยห่างแต่อย่าทางหอยนะไหนไหนอยู่ไหนเออยิงยิงไปยิงไปเรียบร้อย <laughs> ไงโอ้โหพลังแรงพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเออไงล่ะโอ้โหอยากได้ตัวกระเด้งกระดึงนี่มากเลยฮะน่าจะร่อยพอสมควร นั่นไงครับตัวเด้งดึงได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผม ยี่ฮีเอาชนะมาได้ ต่อไปเราก็มาที่ศึกชิงบอลเลยนะฮะไม่ต้องพูดอะไรให้มากความมาแล้วพวกมึงอยู่สายโอ้มีแต่ตัวแทงทั้งนั้นเลยเออกูสนับสนุนสนับสนุนสนับไปสนับไม่ไม่สนับแล้ว <laughs> มึงไปไหนโอ้โหยิงไปยิงไปสิยิงไปฮึบยิงอ้าฮือมากันต่อเลยครับผมเราไม่ใช่สายแทงนะฮะเราสายสนับสนุนก็พอโอเคตายหาไปแล้วลุยลุยไปเลยยิงยิงไปเยโด <laughs> เอาชนะมาได้นะฮะโอ้ตัวนี้ร้อยเหล่านี้อยากได้เหล่านี้เราโอเคครับผมไปกันต่อมาละครับมาที่ยุทธการตีโอบเลยนะผมไม่ต้องพูดอะไรให้มากเออไปบุกเลยกูอยู่แถวนี้แหละนะครับกูอยู่แถวนี้แหละรอพวกมันมาดีกว่าไหนวะเนี้ยโอเคหาหุ่นยนต์ก่อนยิงยิงไปฮึบยิงสิยิงสิโอเคตายห่าไปแล้วฮึบยิงยิงไปอ่ะหือเอามาเอามาโอเค เราก็มาเชิดฉายกันใหม่นะครับผมตอนนี้เราสะสมได้แล้วสองอันนะฮะเหลืออีกหนึ่งนะผมมาแล้วหุ่นยนต์มาแล้วนะครับโอเคหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มาปัญญาเกิดนะฮะไหนไหนพวกมันอยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะเอ้าเอ้าเอ้ายิงกูอย่ายิงกู มันไปไหนมันไปไหนมันมานี่เหรอยิงยิงไปฮึบอ่ะฮือไต่หงไต่ห้าไปซะเออเป็นไงหุ่นยนต์หุ่นยนต์กูบุกไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยเออยิงสิครับเรียบร้อยหลบก่อนฮึบเออเราหลบตรงนี้นะครับเราหลบตรงนี้โอ้โอ้มันเห็นมันเห็นโอ้ยกูนึกว่าไม่เห็นบ้าบอเออยิงไปก่อนยิงไปก่อนสิครับเออเออเออยิงยิงไปเออ เรามาเชิดฉายกันอีกครั้งนะฮะมาเลยไหนไหนอยู่ไหนอยู่นี่เหรอเออเออตายห่าไปแล้วโอเคได้มาแล้วหนึ่งนะครับตรงนี้อีกหนึ่งโอเคสองอันเลยเออไม่มีหุ่นยนต์ตีโอบเลยครับเนี่ยโอเคมาตรงนี้นะฮะยิงไปเออโอ้โหหมีมาหมีมาชิบหายเอานี่ก่อนนี่ก่อนอย่าตายเอาใหม่ครับผมเชิดฉายกันใหม่นะฮะไหนมันอยู่ไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยไปเอามาไปเอามาเออดีมากนะครับยิงมันโอเคได้มาเยอะแยะเลยโอเคสองอันเหรอสองอันเหรอนี่ไหนมันอยู่ไหนหมดแล้ววะเนี่ย <laughs> เอ้ยยิงไปสิครับโอเคตายห่าไปแล้วไหนกูเข้าได้ยังวะเนี่ยยังไม่ได้แน่เลยนะครับไหนไหนหุ่นยนต์กูมายังวะหุ่นยนต์มายังวะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ชิงกูไม่กอดนี่ตายห่าไปเลยพวกมึงโอ้โอ้เดี๋ยวอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเออ เรียบร้อยหุ่นยนต์เราก็กำลังไปแล้วนะครับตอนนี้ฮะหุ่นยนต์ไปเลยนะครับบุกมันไป ไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ยหุ่นยนต์โอ้หุ่นยนต์ไปต่อยแล้วไอ้ไอ้ยิงเป็นไงตรงนี้อีกยิงยิงไปเออได้อยู่นะฮะไอ้นี้ไอ้หมีเหรอ <laughs> ไอหมีตายห่าไปแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผมหมดเวลาแล้วเราก็ชนะมาได้นะฮะ โอ้พี่แกอันดับหนึ่งว่ะเฮ้ยเจ๋งเป้งเลยนะฮะ
So cool.
ส่วนของเราก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิม
Yeah.
เออหลับไปเถอะมึงเนี่ยบ้าบอเราก็ก็มาที่ล่าค่าหัวกันดูบ้างนะฮะว่ามันจะร่อยแค่ไหนนะผมตัวนี้โอเคเล่นกันเลยมาสิเรามาล่าค่าหัวกันเถอะนะฮะ
I guess I have to do stuff.
โอ้ฝ่ายเรามีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยวะเฮ้ยไปหน่อยไปหน่อยอยู่ไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอฝ่ายนู้นนะครับยิงไปแล้วยิงไปยิงไปยิงไปเออจะตายห่าแล้วเออยิงสิครับยิงสิครับรออะไรเออป่าชาดะกันแล้วเออเรียบร้อยกูแพ้มันไป เฮ้ยเออมาเลยมาเลยอยู่ไหนยิงสิครับเออนี่แน่ได้แล้วไหมวะโอเคได้มาแล้วตัวหนึ่งเออโอ้นี่ยิงไปมาเลยมาเลยกูหลบอยู่นี้แหละกูหลบอยู่นี้แหละมึงไม่เห็นกูใช่ไหมนี่ <laughs> มึงไม่เห็นกูมึงไม่เห็นกูไงเออตายห่าไปแล้วนะครับโอ้โอ้เดี๋ยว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 อย่ายิงมาอย่ายิงมาไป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  ไปเลยยิงสิครับเออรออะไรนี่ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนก็ทอดยิงก่อนก็ทอดนี่แน่เป็นไงมึงไอเนี้ยเออได้มากี่ดาวแล้ววะเนี่ยกู <laughs> หลบก่อนโอ้ตายห่าไปแล้วเพื่อนกูหลบครับผมหลบแบบดิจิตอลไปหน่อยไปหน่อยอึบยิงสิครับเออเรียบร้อยไงล่ะโอ้ตรงนู้นสองตัวนะครับไอเพนนีเลยไอเพนนีมานี่ไอเพนนีมานี่มาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงไปฮึบได้อยู่นะครับโอเคหลบก่อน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 แล้วนะครับยิงยิงไปยิงไป ยิงไปอีกยิงไปอีกนะครับ <laughs> หลบอยู่ในนี้แหละกูโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god ไหนไหนเราดาวเยอะกว่ามันอยู่นะฮะตอนนี้มาเลยมาเลยเออคว้างไปเลยลูกยิงสิครับหลบก่อนหลบตรงนี้ก่อนมาเออมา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 ใกล้ๆพ่ออันนี้มาลูกมาเลยมาเออจัดไป ยิงไปสิครับเออไงล่ะโอ้โหดาวเยอะแยะตะแปะไปหมดตอนนี้นะฮะยิงยิงยิงเอายิงได้สองที <laughs> อึบยิงไปเออไงล่ะหลบตรงนี้ก่อนโอเคเราหลบตรงนี้ก่อนเออเออเรียบร้อยครับผมเอาชนะมาได้ไงล่ะฮะโอ้กูเป็นผู้เล่นโดดเด่นบ้าบอเป็นไปได้ด้วยเย้ กูง่วงนอนจังเลยเนี่ยเราก็มากันที่ศึกประจันหน้าแบบทีมคู่กันก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเนี่ยอ้อมีเพื่อนกูด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ <laughs> โอเคไปกันต่อเลยมาเลยครับเรามาแบบทีมคู่กันก่อนนะผมอันนี้มาเอานี่ก่อนยิงไปนะครับโอเคได้มาแล้วสองนะฮะเรามากับพี่แทงของเรานะผมเราสนับสนุนและให้มันแทงไปนั่นแหละยิงตรงนี้ก่อนยิงยิงไป ยิงอีกที มาแล้วมาแล้วตรงนู้นมันปาชาดากันแล้วนะครับพี่แทงอย่าพึ่งก่อนใจเย็นไม่ได้เหรอฮึบฮึบเออโอ้โหได้มาได้มาแล้วนะครับโอ้โหเจ็ดอันแล้วนะครับตอนนี้ไหนพวกมันอยู่สายนะครับอยู่ตรงนู้นนะเห็นแล้วนะครับมันกำลังปาชาดากันอยู่โอเคมาเลยมาเลยมายิงสิครับตายห่าไปแล้วไหนมึงอยู่ไหนแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมมึงอยู่ฝั่งนู้นไปไปตีโอบครับเราตีโอบกันเถอะเราตีโอบสิครับเออ <laughs> เอาชนะมาได้เว้ย ไงล่ะไงล่ะโอ้โหอันนี้พลังสี่นี่พลังหนึ่งนี่เราก็ชนะมานะครับมึงกลับไปนอนก่อนดีไหมเพ่กูเห็นมึงง่วงนอนจังเสียแล้วนี่เราก็ขอมาแบบทีมคู่อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะลุยกันต่อเลยนะผมกับอ่าน้องแซนดี้ของเราเราต้องตามเพื่อนไปก่อนนะครับโอ้โอ้เจอแท้งแล้วนะครับเจอตัวแท้งแล้วนี่นี่ยิงสิครับเอออีกทีอีกทีเออไงล่ะเอาอยู่ตรงนี้เออยิงยิงไปนะครับโอเค very good กล้วยทอดโอ้ my god โอ้ my god ตามฝั่งนู้นไปตามฝั่งนู้นไปโอเคได้มาแล้วเออยิงยิงยิงไปนะฮะเออหลบตรงนี้ก่อนเร็วมาหลบตรงนี้เออยิงไปยิงไปฮึบฮึบโอเคกูจะตายห่าอ่าได้อยู่ได้อยู่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะฮะหลบตรงนี้ก่อนนะครับอ่าเราหายตัวมันมองเราไม่เห็นแน่นอนนี่ <laughs> เป็นไงเซนดี้ของเราหลบหายในกลีบเมฆนะฮะโอ้อยู่ตรงนู้นนะผมมันกำลังปาชาดากันอยู่เราไปแจมด้วยดีกว่านะฮะยิงไปยิงไปอึบยิงยิงไปโอเคนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอามันอยู่ไหนนี่มันอยู่ฝั่งนี้ลุยสิครับรออะไรเรียบร้อยนะครับโอ้ร้อยเลยทีมงานเรานะฮะเล่นต่ออีกสักรอบได้ไหมวะเนี่ยเพื่อนกูยังอยู่ไหมโอเคเล่นอีกครั้งเลยนะครับ ลุยต่อเลยนะครับนะมาทางนี้ก่อนเอาไปไปทางนู้นไปทางนู้นแยกกันนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็มาเจอกันอีกครั้งโอ้โหบุพเพสันนิวาสโอ้โอ้โอ้ฝั่งนู้นกำลังปาชาดากันอยู่เลยนะโอ้โอ้โอ้เดียวเดียวเดียวยิงไปโอเคได้มาแล้วยิงไปอีกทีอีกทีสิครับเอออีกทีโอเคได้อยู่นะครับไหนไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้มันชิ่งวะเฮ้ยมันหนีไปแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเออช้าไปเลยช้าไปเราก็ยิงสิครับเป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะมึงโอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเธอโอ้ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนู้นก็มีอะไรกันเนี่ยอะไรกันไหนฮึบฮึบยิงไปฮึบโอเคอีกทีอีกทีอีกทีได้หรือเปล่าอีกทีสิโอเคได้อยู่นะครับศึกประจันหน้าแล้วกูหนีก่อนให้เพื่อนกูมาก่อนดีกว่ามาก่อนมาเอาก่อนเออเอาก่อนเอาก่อนเราต้องสะสมให้ได้เยอะกว่ามันนะเพื่อความแข็งแกร่งของเราและเพื่อนนะอึบมาแล้วนะครับมึงหายตัวมึงไม่เห็นกูใช่ไหมนี่มึงไม่เห็นกู <laughs> อุ้ยได้ดีว่ะเฮ้ยได้ผลเลยว่ะทีมงานนี้โอเคยังเล่นต่ออีกไหมเนี่ย ยังเล่นต่ออีกหรือเปล่านะครับ ไหนไหนไหนโอเคเล่นต่อก็เล่นว่ะเฮ้ยมากันอย่างต่อเนื่องครับผมคู่หูคู่นี้บอกเลยว่าเฟี้ยวเงามะพร้าวแก้วมากนะโอเคหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
A chance to dream.
<laughs> ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไปใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไปเออช้าไว้เออโอ้เพื่อนกูเจ๋งเพื่อนกูเจ๋งมากเพื่อนกูเจ๋งมากสุดยอดฆ่ามาเลยฆ่ามาเลยเดี๋ยวนี้ฆ่ามันเออ กูแพ้ได้ไงวะเนี่ยเอาใหม่ครับผมเมื่อกี้มีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะรอบนี้เรามาเอาจริงกันแล้วนะผมเมื่อกี้ผิดพลาดนิดนึงไม่เป็นไรนะเราหนีก่อนเราหนีก่อนเราไม่สู้ก่อนอือเอาไปเอาไปก่อนนะฮะอ่าเก็บก่อนเก็บก่อนนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยิงไปโอ้โอ้ my god โอ้ my god อึบเก็บก่อนมามาเลยเออเออไงล่ะไงล่ะเพื่อนกูเป็นไงเพื่อนกูเป็นไงบ้างเพื่อนกูเป็นไงบ้างเออตายห่าไปแล้วอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนะครับเออตายไปแล้วด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งเป้งคู่นี้อยู่ไหนวะนี่เออยิงไปโอ้ my god เดี๋ยวฮึบยิงไปอีกนะครับโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนแล้วกู หนีก่อนแล้วกูเพื่อนกูยังไม่กลับมานะฮะและแล้วเพื่อนเราก็กลับมาแล้วนะผมไปเชิดชายกันต่อเนื่องไหนมันอยู่ไหนอยู่นี้อยู่นี้เหรอเออเออตายห่าไปซะนะฮะเหลืออีกสามเลยครับเนี่ยเหลืออีกสามคู่นะฮะอีกสามคู่ใช่ไหมอึบเออเป็นไงเป็นไงอึบยิงยิงยิงอีกทียิงอีกทีอีกทีไปซะนะครับโอเคมาแล้วโอเคโอ้โหศึกประจันหน้าแล้วศึกประจันหน้าแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเพื่อนกูอยู่ไหนกูหลบก่อน พักคอก่อนนะครับ โอเคครับผมเพื่อนกูกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ลุยไปเออลุยแข่งเรียบร้อยนะฮะหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะครับผมอีกหนึ่งตัวเท่านั้นยิงยิงสิครับมันช้าแล้วยิงไปฮึบเออ เอาชนะมาได้นะร้อยเลยนะครับคู่หูคู่นี้สุดยอดมากและภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นด้วยนะฮะ ไหนลองมาดูซิว่าได้อะไรมาบ้างนะผมปึ๊บครบไหมเนี่ยครบหรือไม่โอ้ได้มาเลยเหรอเออนะฮะเอามาก่อนต่างๆนี่นี่ได้กล่องใหญ่มาด้วยดูซิได้ตัวอะไรมานะครับ ไม่ได้ใครมาเลยอันนี้เราต้องอัพให้เจ๊ไฟของเรานะผม <laughs> นี่เราชอบเจ๊ไฟเราก็ต้องอัพให้เจ๊ไฟไปเลยนะไหนได้กล่องมานะครับ ไม่ได้ตัวอะไรมาเพิ่มเลยนะผมไม่เป็นไรครับผมและในวันนี้นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรเลยนะผมเมื่อกี้จับทีมคู่ไปก็เล่นได้สุดยอดมากเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ